ของขวัญวันเกิดจากใจเวียร์ให้นัท อติรุจของขวัญวันเกิดจากเวียร์เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นว่าอยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อย ถือได้ว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของพระเอกซุปตาร์อย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์สำหรับนักแสดงที่มาดฝีมืออย่างนัท อติรุจที่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันกับหนุ่มเวียร์เสมอ เวลาที่อีกฝ่ายมีปัญหาก็คอยให้กำลังใจเคียงข้างกันตลอด เมื่อวันที่ สิบหก เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มนัท ปีนี้อายุ สามสิบหก ปีแล้ว งานนี้เพื่อนซี้อย่างหนุ่มเวียร์ก็จัดหนักด้วยของขวัญวันเกิด จากใจหิ้วไปฝากเพื่อนถึงกับมือ หนุ่มนัทจึงบอกว่าหมดคำสิเว้า แต่กักขอบใจหลายๆครับ ปีนี้โตขึ้นเป็นอีกปี แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง สิ่งที่ต้องทำคือปรับตัวเข้าหาพัฒนาก้าวต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพรที่มีให้กันครับ